การเดินทางของความรัก อาจต้องใช้วิธีมากมายในการเร่งเดินทาง เพื่อให้ถึงเป้าหมายปลายทางที่กำหนดไว้ แต่การแผ่ออกของความรู้สึกที่เมตตา เราต้องใช้หัวใจที่จริงใจในการแผ่ ขั้นตอนของการเข้าถึง ความรู้สึกเมตตาแบบมหาเมตตาได้ คือการให้อภัย ยอมรับและเข้าใจในทุกด้านของคนที่เคยทำร้าย ทำลายเรา ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้เป้าประสงค์ เพราะทุกอย่างไม่บังเอิญเกิดขึ้นมาลอยๆ ทุกสิ่งที่เกิดล้วนนำพาเราไปสู่จุดที่ดีแก่ตัวเราเสมอ ทางลัดในการทำความเข้าใจเรื่องเมตตา เราอาจต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด เจ็บทางกาย ผ่านระยะเวลาก็หายและเลือนลางไป แต่เจ็บทางใจ แม้กาลเวลาผ่านไป ก็ยังฝังตรึงอยู่ แต่กฎแห่งกรรมที่ยุติธรรมยังคงอยู่ ยังสอนเราอยู่ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็ตามสนองคนก่อ ความเป็นผู้วิเศษอาจทำให้เรามองข้ามความจริงนี้ แต่ถ้าเรากลับไปเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา มันทำให้เราเห็นความจริงในจุดนี้ที่เราละเลยและมองข้ามมาตลอด การให้ออกด้วยความเมตตา เราต้องให้ออกด้วยจิตที่ธรรมดาจริงๆ ด่านสุดท้ายที่ข้าพเจ้าต้องทำความเข้าใจและเข้าถึง เมื่อใดที่เราคืนสู่ความเป็นความเป็นธรรมดา เมื่อนั้นคือความวิเศษ